ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เป็นแค่ตำนานเท่านั้น ย้ำ เป็นแค่ตำนานเท่านั้น ผีเปรต เป็นตำนานที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเล่า แต่มันคือตำนานที่เกิดขึ้นจริง ที่เขาว่ากันว่า มันคือนรกจำลองดีๆนี่เอง เรื่องราวของวัดสะเกศภูเขาทองนั้น ในอดีต เคยศูนย์รวมของแร้งนับพัน อันเนื่องมาจากโรคหาระบาดเมือง ในช่วงรัชกาลที่สอง มีคนตายหลายหมื่นคน ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน กลายเป็นเมืองแห่งคนตาย ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ในอดีตวัดสะเกศเป็นจุดที่ทางการนำศพ ผู้ที่ตายจากโรคหาระบาด ซึ่งมีคนตายหลายหมื่นคน ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ทำให้เป็นจุดศูนย์รวมของแร้งนับพัน เขาจะขุดหลุมแล้วเอาศพมากองรวมกัน เพราะจำนวนศพมากมาย ไม่สามารถเผาได้ไหว เลยใช้วิธีให้แร้งกำจัดศพให้ และสาเหตุที่ต้องเป็นวัดสะเกศก็เพราะเมื่อสมัยก่อน มีกฎห้ามเผาศพกันในเมือง และประตูเมืองที่สามารถนำศพผ่านได้ ก็มีอยู่ประตูเดียว ที่เรียกกันว่าประตูผี ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสะเกศนั่นเอง เมื่อพูดถึงแร้งวัดสะเกศแล้ว จะไม่พูดถึงเปรตวัดสุทัศน์ก็ไม่ได้ เพราะว่ามักได้ยินพูดคู่กันเสมอ เปรตเป็นมนุษย์ที่ทำบาปกรรม แบบขั้นสุดยอด เมื่อตายไปแล้ว จะเกิดเป็นเปรตเพื่อชดใช้กรรม ที่ทำไว้เมื่อยังเป็นมนุษย์ ปากเท่ารูเข็ม มือใหญ่เท่าใบลาน มักปรากฏตัวตอนกลางคืน สมัยก่อน บรรยากาศแถววัดสุทัศน์จะน่ากลัวมาก มักมีคนเล่าว่า พบเห็นผีเปรตอยู่เสมอ แต่บ้างก็บอกว่า นั่นคือเงาจากเสาชิงช้า ความเชื่อแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับเรื่องราวของเปรต แห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม ที่เล่ากันว่าที่วัดแห่งนี้ มักมีเปรตปรากฏกายในเวลากลางคืน เป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ประกอบกับอหิวาตกโรคที่ระบาดจนมีผู้คนล้มตาย เป็นจำนวนมากในรัชสมัยรัชกาลที่สอง จนเผาศพแทบไม่ทัน ณ วัดสะเกศจนมีคำกล่าวคล้องจองกันว่า แร้งวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เรื่องเล่าเปรตวัดสุทัศน์นั้น มาจากภาพวาดบนฝาผนังในอุโบสถ ที่เป็นรูปเปรตตนหนึ่ง นอนพาดกายอยู่ และมีพระสงฆ์ยืนพิจารณาอยู่ ซึ่งภาพนี้มีชื่อเสียงมาก ในสมัยอดีต เป็นที่เลื่องลือกัน ของผู้ที่ไปที่วัดแห่งนี้ ว่าต้องไปดู และสิ่งที่ผู้คนเห็นว่าเป็นเปรตนั้น คือผู้คนที่อาศัยอยู่ บริเวณวัดแห่งนี้มานาน บอกว่าแท้ที่จริงแล้ว เป็นเงาของเสาชิงช้า ที่อยู่หน้าวัด ในสายหมอกยามเช้าต่างหาก อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ และวิจารณญาณส่วนบุคคลครับ